ไปที่อื่นนะจ๊ะ ลูกค้าอาจจะได้รถไซส์นี้ไปเลยนะครับ แต่วันนี้มาหาผมนะครับ ลูกค้าจะได้รถครอบครัวไซส์ใหญ่ไปขับในราคาเท่านี้เลยนะครับพี่นะฮะ เป็นตัว MG จี เอส นะครับ ออกใหม่นะครับพี่ เก้าแสน กว่าบาทครับ วันนี้นะครับถือแบงค์สิบมาหาผมนะครับ ราคาตั้งขายที่ สี่แสน กว่าบาทนะครับ แต่ถ้าลูกค้าถือแบงค์สิบมาเมื่อไหร่เหลือเป็นคาเป็นแค่ สามแสน กว่าบาทครับ ผ่อนตลอดสัญญาประมาณ ห้าพัน กว่าครับผมนะครับสำหรับคนสองคนแรกที่กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์เข้ามานะครับ ผมจะให้ สี่ เดือนแรกครับ ผ่อนเพียงแค่ สามพัน กว่าบาทเท่านั้นครับ โอ้โห โคตรสุดนะครับ เดี๋ยวดูข้างในนิดนึงนะครับ ว่าจะสวยแค่ไหนนะครับ นี่ให้ดูเอาแล้วกันครับ เบาะหนัง คอนโซลหน้าโคตรสวยนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับ หน้าจอสัมผัสปุ่ม Start นะครับ อันนี้เป็นตัว X Sunroof ด้วยนะฮะ หลังคาเปิดสลูปได้นะครับ อย่างที่บอกครับ ออกใหม่ เก้า กว่าครับ มาหาผมวันนี้เหลือเป็นแค่ สามแสน กว่าบาทครับ อย่างที่บอกครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ออกคนเดียวซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำครับ วันเดียวอนุมัติรู้เรื่องครับ เบาะพับได้แบบนี้ สวยๆเบาะหนังข้างในนะครับ โคตรงามนะฮะ รถของเรารับประกันเลยครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมกลับไม้แน่นอน รับประกันซื้อคืนเต็มจำนวนนะจ๊ะ ใครสนใจโปรโมชั่นนี้ครับ สิบ แลกแสนเอาแบงค์สิบมาแลกรับส่วนลด หนึ่งแสน บาทนะครับ ติดต่อมาเลยที่ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า เก้า หนึ่ง หก นะครับ หรือจะ add ไลน์มาที่ แอท สอง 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 เอ ครับ สิบ แลกแสนจ้า